คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็ก
สวัสดีครับ พบกับอิตาตายาสปานะครับ วันนี้ปา เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาแอ่วที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดผมอ่าสถานที่ที่มาวันนี้นะครับ ได้ยินชื่อเสียงโด่งดังทางด้านอ่าเป็นพระสิงห์หนึ่งนะครับ ที่ว่าเปิ้นเจอมาคือเป็นอ่าเป็นเหล็กไหลนะครับ เนื้อของเหล็กไหลนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ชื่อว่า สำนักสงฆ์ลัวะนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ บ้านผาแตกนะครับ ตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนได้ผ่านมานะครับ แวะมากราบไหว้สักการะได้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่แห่งที่หนึ่งที่ว่า อ่าได้มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี นะครับ ไปดูสถานที่รอบๆของ สำนักสงฆ์ลัวะที่นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ อ่าครับ ผมก็ได้มาปะอัน
มันกินไม่ได้
อ่าแม่เฒ่าเนาะที่เปิ้นเป็น
ค่ะ
เป็นอ่าเป็นคนบ้านที่นี่นะครับผมก็บ่เคยฮู้ประวัติเนาะ
ค่ะสำนักสงฆ์ ค่ะ
บ่เคยฮู้ประวัติสำนักสงฆ์ที่นี่เดี๋ยวเรามาถามแม่เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ว่าอันสำนักสงฆ์นี่เปิ้นเกิดมากี่ปีแล้วครับสร้างมากี่ปี
สร้างได้ห้าปี
ห้าปีนะครับ
ค่ะ
ใครเป็นคนมาเริ่มก่อสร้างครับพระอาจารย์เนี่ย
เนี่ย พวกครูบาบุญปันค่ะ
อ๋อครูบาบุญปันเป็นเป็นสายเดียวกับครูบาบุญจุ่มก่อน
ครูอาจารย์ครูบาบุญปันค่ะ ใช่
ว่าละอ๋อเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญจุ่มเนาะเปิ้นมา
ใช่ ค่ะ
พัฒนาให้เขาว่า
ค่ะ
ตั้งตั้งในหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านชนเผ่าครับ
ค่ะ
จะไม่มีเผ่าอยู่ครับ
พอรู้กับอาคายในให้ส่งของ
อืม
เนี่ยก็เลย
แม่แม่แล้วแม่เท่าจื่อครับนี่ผมตะกี้ลืมถามจื่อให้สิ
นี่นะ ยืดรอดอยู่ปลอด
ป้าหลอดแม่เท่าหลอดเด้อถ้ามาพวกมาถามเอลได้ฮะเขาอยากรู้ประวัติอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอยากจะ แนะนำสถานที่หรือว่าอยาก อยากได้กินอะไรอย่างของแปลกๆน่าจะมีในหมู่บ้านนะครับเนาะต้องมีของแปลกแล้วเนาะเรามาถึงขนาดนี้นะครับเนาะ
ใช่
เพราะว่าก็เป็นสถานที่ที่ ห้าปีก็ถือว่ายัง กำลังเริ่มก่อสร้างนะที่ผมเข้ามานะครับน้องมาเท่ามันกำลังหันเป็น
ค่ะ ค่ะ
ด้านบนนะกำลังจะสร้างอย่างว่าอุโบส
เออ หลังบนกำลังจะสร้างโบสถ์
สร้างสร้างโบสถ์นะครับได้ อันชนเผ่าที่นี่มีศาสนาพุทธหมดเลยกะหรือว่า
ค่ะ มีหลังนี้มันมีสิบสี่หลังเนาะก็พอมันมีสิบสามหลังคาครูบาก็เลยขึ้นมาสร้างมาสร้างได้ห้าปีห้าปีวันที่สิบสี่มกราคม
ครับ ครับ
ไอ้พวกอาคามันเยอะเขาก็เลย ครั้งแรกครูบาก็บอกจะทำบรรทัดขึ้นตรงนั้นเนาะก็ปรับปรับลอยไปมันเป็นต้นร้อยลอยเนาะครูบาก็เลยปรับมันก็เลยจิ้วก้อนหินนั่นแหะไปดูข้างหลังใช่ไหม
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
เออนั่นน่ะเป็นเชื่อไอ้นั่นน่ะรวบเกาะมันเขาเลยเป็นหินเขาเลยขุดให้รถแม่ครู
อืม ที่ อืม
แม่แม่ครูสามกันให้เขาปรับมันให้มันเอาออกแต่รุดมันไม่ติดเนาะรุดแม่ครูสามกันมันบ้าทุกทีเขาก็เลยให้ชาวบ้านขุดก็เลยแกะมันเป็นพระสิ่งหนึ่ง
ครับ ครับ อืม อ๋อ
นี่คือประวัติเลย
ค่ะ
คือว่าเอาจะก่อสร้างอย่างโป๊ะไปหน่อยแล้วก็เอารถแมคโครไปขุด
ค่ะ ใช่
ขุดเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ตึงดับมาแบบแป้นะคือมันมีสิ่งอาถรรพ์นะครับ
มันมาแปะ ค่ะมันเป็นแรกอยู่ด้วยกันนะเนาะมันคู่กันมันก็รุดแม่ครูสามกันมันก็ไม่เลยมันก็รับมันไม่ติดครูบาก็เลยบอกชาวบ้าน้มาขูดชาวบ้านก็เลยมาขูดก็เลยแกะเป็นพระสิงห์หนึ่ง
อืม โอ สิ่งหนึ่งที่เป็นเนื้อของ
ค่ะ
เนื้อของห้องเนื้อเหรอเนื้อ
หนึ่งหินเหล็กไหล
เออเป็นพระสิ่งหนึ่งหินเหล็กไหลนะครับที่เพิ่นไปพูดตะกี้อาจจะฟังแม่เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยชัดเนาะ
ค่ะ ใช่
คือ เปิดเอารถแมคโครไปขุดเพื่อจะก่อสร้างอะไรอย่างเนี้ย
ใช่
พัฒนาอย่างเงี้ย
กาแฟก็นี่นะ
จะแปลงจะทำวัดเนี่ยเนาะไปขุดแล้ว
ค่ะ
กาแฟฟรี
แมคโครดับครับ
เอาอ่ะ
สามกันสี่กันมาก็ดับตลอดเปิดก็เลยเอ๊ะมันแปลกแปลกมันก็เลยเอาเจ้าบ้านก็ไปขุดรวมรวมกับหลังเจ้าบ้านในพื้นที่ไปขุดผลท้ายไปพบพระสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นเนื้อหินเหล็กไหลนะครับเนาะ
ใช่อันนั้นมันก็เป็นก้อนก้อนพึ่งก้อนใช่ไหมที่ภาพภาพมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆหน่อยอยู่หลังวิหาร
มันก็เป็นประวัติคนนะ
พวก
เนาะ
ครับ
หลังสวย
นั่นแหละมันเป็นภาพหนึ่งมันเป็นหินก้อนนั่นแหละก็ให้มันเอาออกแต่รุดเล็บคูมันรับมันไม่ยอมติดมันก็เลยเออครูบาก็เลยบอกทำไมป้ารถมันไม่ยอมออกออกรุดมันติดอ่ะ
อื ม อ๋อ สสรุปต่อครับแม่
นั่นแหละพระสิงห์หนึ่งมันครึ่งก้อนเลยเพราะมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆเนาะอยู่หลังวิหารเนาะพ่อไปรูปอ่ะ
อืม ครับ อ๋อแต่ถ้าเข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 ้าไปถึงมันจะหันเลยครับหรือเห็นแล้วเนาะ
เออ อันนี้ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นก้อนหินอยู่ที่ครูบานะแต่มันรังเก่ามันอะ
ครับ
ภาพเก่ามันอยู่หลังวิหารนั่นเนาะก้อนหินนั่นแหละครูบาก็ให้เอาออกให้รถแม่ครูจกออก
อืม อัน ไม่เท่าละตีนี่นี่คือแต่ก่อนนี่มันมีเป็นอะไรอย่างมาก่อนก็ที่ที่เป็นมาป้ายอีก
นะฮะอันนี้มันเป็นปลาพ่อ
เป็นปลาอย่างเดียวเลย
เออเป็นปลาเป็นคออย่างเดียว
เอาง่ายๆพระเกจิที่เพิ่นมีญาณเนาะเพิ่นจะฮู้ว่ามาปะที่นั่นที่นี่เพิ่นจะเพิ่นจะมีจิตสัมผัสเนาะเพิ่นถึงจะฮู้ว่าเจ้านี่มีของดีอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะ
อืม ค่ะ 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 สงสัยอยากเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
อ่าเพิ่นก็เลยมาเจอ
ผมว่าก็เลยมาสร้างที่ยางชุ่มสามปีเนาะเราก็เลยมาทำบุญวัดศรียางชุ่มมัน
อืม
ว่าเขาบอกว่าสงสารฝนมันตกก็เลยขึ้นมาสร้างนี่เขาบอกว่า ว่ารถมันมีแค่สิบสี่หลังคาเนาะสร้างเป็นวัดน้อยๆมันก็สร้างไปสร้างมาก็ให้เขาปรับรอยตรงนั้นมันก็เลยเจื้อก้อนหินนั้นก็เลยให้เขาเจาะออกก้อนหินนั้นออกจะทำ
ครับ อืม
มันมันได้ทัดขึ้นตรงนั้นแต่พอเรียนหินมันรุดไม่คุมมันไม่ติดมันรับรับมันไม่ยอมออก
อืมครับ เอาง่ายๆเพิ่นจะเอาง่ายๆเพิ่นจะปรับสถานที่ให้เพื่อจะสร้างความเจริญเข้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ดันไปเจอใส่พระสิงห์นะว่าไงนะคือมันย่างได้ก็ดับดับดับติดติดตลอดก็เลยงงว่าเอ๊ะมีอย่างฮะ
เจ้า ใช่ ใช่ ใช่
ผลให้ก็คือได้ปะนะครับเป็นพระสิงห์หนึ่งที่เนื้อเล็กไหลนะครับ
ค่ะ ก็เลยแกะเป็นพระสิ่งหนึ่งค่ะก็เลยแกะเป็นพระสิ่งหนึ่ง
อืมป้าได้ประมาณกี่ปีห้าปีเนี่ย
ห้าปี นี่จะเลยปีที่หกอ่ะห้าปีวันที่สิบสี่มกราคม
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเอาอีกนะครับขอบคุณไหมครับจะนักเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป
ค่ะ
เอฟ ซี ไปดูสถานที่โดยรอบโดยรวมนะครับเนาะไปพอพระสิงห์หนึ่งนะครับขอบคุณนะครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้คืออันนี้คือปากปากทางเข้าสำนักสงฆ์นะครับด้านหลังครับด้านด้านหน้าผมเนี่ยลองกลับกล้องมาดูครับเนี่ยด้านหน้า ด้านหน้านี่จะเป็นบ้านบ้านชนเผ่านะครับเป็นบ้านชนเผ่าเนี่ย ทางลงไปแม่จังหวัดอำเภอแม่จันบ้านอาคาเนี่ยเป็นบ้านชนเผ่านะฮะเขามีมีพระอาจารย์เกจิจื่อดังเปิ่นมาพัฒนาศาสนาพุทธทั้งเผยแผ่ทั้งชนเผ่าด้วยนะครับมาดูเดี๋ยวผมป้าเอลครับ นี่ครับ มาดูหน้าตาของสำนักสงฆ์ครับ นี่เกิดมาได้ประมาณห้าปีหกปีครับปีหกครับ จะมีอันซุ้มบริการนะครับ ซุ้มบริบริการนะแขกนะครับ ที่เป็นมา มามาแอลวัดนะครับนอกจากนี้บริการกาแฟชากาแฟฟรีนะครับ ร้านชุมชนชาติพันธุ์นะฮะลัวะ นะครับลัวะเนี่ยคือมันมาจากเอ่อชนเผ่านะครับจื่อนะครับ นอกเป็นชนเผ่าลัวะนะครับเนาะเป็นจื่อแล้วก็เลยตั้งชื่อสำนักสงฆ์ลัวะนะครับ ต่างพูดจะมีห้องน้ำบริการนะครับร้านจอดรถก็ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำครับ อ่าเราขึ้นมาดูนี่ศูนย์ ศูนย์ประสานงานสมาคมสิงห์หนึ่งร่วมใจนะครับ เนาะถ้าเขามาเขาก็มาประสานงานได้เอามาดูกันครับ
ก็ก็อยู่จนอายุห้าสิบ
นะครับบริเวณ
แต่ว่าช่วงที่เป็นมนุษย์ก็มีครอบครัว
ตรงนี้ น่าจะเป็นอ๋อ พระไตรปิฎกนะครับ เป็นหนังสือนะครับธรรมะนะครับ ตามมาครับเดี๋ยวผมพอมีอยู่ตะข้างก่อนเนาะ
ว่านางไปเกิดที่ไหน เมื่อนางทำบุญก็ทำบุญของไปเกิดอยู่กับสามี ก็มีพระเด็กมาเกิดอะไรที่บ้าน
อ่านี่เป็นนะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้นางไปเกิดอยู่ในสำนัก
อ่านได้เลยตามนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ไหนมามาปุ๊บก็มาแวะได้ครับธรรมะล้วนๆครับ
สามีเนี่ยยังไปเก็บดอกไม้ยังไม่เสร็จเลย เรียกว่าใช้เวลาเก็บดอกไม้ห้าสิบ
อ่าตอนนี้โอ้ว่าวิวที่สวยมากครับ
เทวดาเนี่ยพากันประชุม
นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จุดนี่คือพระธาตุนะครับ เอาขึ้นไปปุ๊บมันจะเป็นตั้งออกด้านหลังนะครับ มันจะเป็นอ่ากำลังปรับปรุงถนนด้านหลังเนาะนี่เป็นพระธาตุแล้วจะถ้าเขาเลี้ยวซ้ายตัวนี้กำลังจะปรับได้ยินว่าจะแปลงโบสถ์นะครับ โบสถ์นี่กำลังเริ่มก่อสร้างต้องการนะครับ เอฟ ซี ที่ต้องการสายบุญนะครับ ต้องการงบประมาณนะครับเนาะจิตศรัทธาจากประชาชนพี่น้องคนไทยคนนี้ร่วมบริจาคนะครับ ได้นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับรัฐสามารถนะ เพื่อจะได้อันบุญใหญ่บุญโตเพื่อสร้างโบสถ์ยิ่งใหญ่ของบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปปา ไปดูในสถานที่ที่เขาต้องไปกราบพระใหญ่กันนะ
อย่างนี้
ครับ ต้องถอดรองเท้ากันเด้อ
งานแทนพระพุทธเจ้าได้ มนุษย์เช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นในโลกเป็นมนุษย์ที่น่า
นะฮะ นี่ครับ
อัศจรรย์
ใครจะร่วมบุญนะฮะมี
เทวดาก็พากันยกย่อง
ค่าประจำวันเลยนะครับเนาะ
ว่าน่าอัศจรรย์หนอได้มีผู้ฉลาดเก่งที่สุดในโลก
โอ้ดูครับดูวิวนี่นะฮะ
ได้เป็นพระราชาพระนามว่าอุปโลก
นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ดูนะคะดูห้ามา
ได้บรรลุ
ในวิวสวยมากนะครับนี่
กุศล เป็นพระราชาที่
นะพระอาจารย์มาอย่างนี้
ยิ่งในโลกเป็นนักแสวงบุญที่ยิ่งใหญ่
นะ
ยิ่งใหญ่
ครับโอ้สวยมากเลยครับ
ที่เพื่อให้แก่
นะสวยครับ นี่ประวัตินะครับไอ้ซีท่านใดนะครับ ไอ้ซีท่านใดได้มานะครับมาอ่านประวัติเองนะครับ ซิปบัตเต้าตาตัวเก้าเห็นนะครับสนุกนะฮะอยากหู้อยากเห็นต้องมาด้วยตัวเองนะครับพักเลยนะครับ
คือตื่นมา
นี่
ตื่น
สถานที่ต่าง
เกิดความปริวิตกขึ้นว่า ไอ้ปริวิตกกับฟุ้งซ่านคนละอย่างนะ
ไปไว้ครับ
บางคนเนี่ยตื่นมางานแต่ตื่นมาฟุ้งแต่นี่ตื่นมานึกถึงว่าเอ๊ทานประเสริฐหรือว่าพรหมจรรย์ไม่ประเสริฐ
นะครับ เอาไปไหว้พระใหญ่ในวัด
ทานประเสริฐหรือว่าพรหมจรรย์ประเสริฐ
มาถึงที่วัดบวรสำนักสงฆ์เราต้องมากราบพระในโบสถ์ก่อนอันดับแรกนะครับโอเคมาท่าลูก โอ้ยสวย เรามาดูฮะพระอาจารย์ พระอาจารย์กำลังเทศน์แต่ลูกศิษย์ นะ
เอาเถิดเราจะตัด
นะฮะ ขออนุญาต สำหรับคนที่เข้ากล้องในพระอาจารย์นะครับเนาะถ้ามีโอกาสนะเข้ามาสักการะนะครับ มากราบพระอาจารย์ได้นะครับคนอย่างที่เป็นเงินถึงนะครับเนาะ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้นะครับ
พระโพธิสัตว์ก็ตรัสบอก
ฝาก ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ผ่านมาจังหวัดเชียงรายนะครับ ฝากตัวนะครับ ถ้ามาแอลนะครับมาผ่านจังหวัดเชียงรายกลับมาแวะได้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายมีเยอะแยะนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิตาตาทุกท่านนะครับ ขอฝากช่อง ของอิตาตาย่าสปาตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram Twitter TikTok นะครับเพจนะครับตามด้วยนะครับ
มีเยอะเนาะมีเยอะเนาะฮะ มีเยอะเนาะ
วันนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศอ่าของสำนักสงฆ์ลัวะนะครับ ของ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายได้เพียงตัวอี้นะครับ ยังได้ฝาก เอฟ ซี มาดูด้วยตาตัวเองนะครับ มาแอลได้เด้อวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าลัทธินอกศาสนาตามด้วยรู้จักมีหนังสือชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำ พรหมจรรย์อย่างต่ำนั่นแหละสามารถทำให้เกิดเป็นกษัตริย์ได้ ความประพฤติเคียงใกล้เคียงให้เกิดชื่อว่าพรหมจรรย์ที่สูงสุดเป็นพรหมจรรย์สูงสุดใน พรหมจรรย์ที่สุดแต่ในพระพุทธศาสนาไม่ได้อธิบายแบบนี้ ต่ำแล้วพรหมจรรย์ต่ำนี่แหละทำให้เกิดเป็นกษัตริย์ปฏิบัติสมาธิได้อุปจารสมาธิ ตัวนี้ก็ เพราะเจตนาในการประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำด้วยพรหมจรรย์ต่ำแล้วก็
คือภาพรอบเพราะน่าจะปิด